รักกันจ๋า รักกันรักกันลูกรักกัน
มาอาจีนะ
อะไรนะลูก
อาจีบักเออนะ
อ๋อเหรอ อาร์ตีแบ็กเลยเหรอ
อาจีแบบเออนะ
เอออาร์ตีอาร์ตี no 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 นะงั้นน้องเพชรน้องพี่พลอยไม่ทำ
เอว
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เนี่ย อาจีแบบบักเออนะ
อ๋อเหรอคะ
มาดูดิ
ดูดูดูที่ที่ไหนอะลูก
มามา
ดูที่ไหน ไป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 ดูไปดูกันนะดูกันไปดูกันไปดูนะอาร์ตนะแต่อย่าขึ้นไปข้างบนนะห้ามขึ้นไปนะอาร์ตนอนหลับอยู่ อย่างนี้นะพ่อนอนหลับอยู่ สี่ four ไหนไหมนะเชียร์
แกะ
ยายแกะให้อยู่มันไม่แย่ได้นี่ยายแกะ
เนี่ย
อันนี้เหรอ โอ้ ได้แล้วโอ้ โอ้โหนู่นไปนู่นเลย ยายเอาเชือกออกมาไง ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งแย่งกันขอกันดีๆยายบอกให้ขอกันใช่ไหมลองขอสิ ลองขอน้องสิ ขอน้องทำยังไง
เนี่ย
พี่พลอยขอน้องสิ
ดูดิ ดูดิ
อ่ะขอหน่อยพี่พลอยขอพี่พลอยอย่าแย่งหยุด
ไม่
stop อ่ะเอาใหม่ขอน้องสิขอน้องใหม่สิขอน้องดี
ของน้องดี
ๆเออขอน้องหน่อยจ้าเห็นไหมน้องก็ให้อยู่น่ะ
มามามา
เห็นไหม
มาแกะให้
ใช่โอเค ไม่ต้องแย่งนะ
แกะให้ แกะให้
เออแกะให้เอาพี่แกะให้โอ้เป็นพี่โอ้พี่จะแกะให้เพราะว่าเป็นพี่อ่ะ ไหม หัวไอ เออเขาเรียกอ่ะอ่ะพี่แกะให้นะอ่ะพี่แกะได้ไหมโอ้โหฟันหักหรือเปล่า โอ้โหโอ้ยฟันหักแน่นอน
ไปแกะ
อย่างนี้ไงลูกนี่ฉีกลงทางเนี้ยเนี่ยหนูต้องฉีกลงฝั่งเนี้ยอ่ะฉีกลงอึดอย่างนี้เลยอ่ะฉีกลง เอา เอาลื่นน้ำลายเอาใหม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉีกได้แล้วเอาหนูฉีกเอาหนูฉีกให้น้องนะหนูฉีกให้น้องนะเอาหนูฉีกลง
ดี อะไรอ่ะ
เอาได้ไหม เอานี่ไงฉีกอีกฉีกอีกเอาหนูฉีกให้น้องนะ อ๋อแบ่งให้น้องหนึ่งอัน <laughs> ตัวเองเอากี่อันไม่รู้
อะไรกิน
เบบีเตรียมนมเลย นี่มาเอานมมาใส่ขวดนี่จะเอานอน เต็มเลยเพื่อนว้าย